สวัสดีค่ะ
I haven't, haven't. They still go for the system operator certificate.
เพื่อนๆ ทุกคนวันนี้เรามาตำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ ปลาทูดูดิหัวขาดไป เลย
The module they
ปลาทูแช่ฟรีซ ไว้
they got no O J T. It's during their O J T they just can
หัวมันอยู่ตรงนี้ หัวมันเป็นไม่เป็นไรเราไม่เอา ก็ได้
I think by time now lah. This one our there's a timeline for it.
ค่ะ เรา จะตำน้ำพริกปลาทู แล้วก็นี่พริก เดี๋ยวเรามาปิ้งปลาทูกันนะคะ ปิ้งกะอิวอะไรนี่ติดตรงนี้
No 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 together
<laughs> ปลาทูติด
But if you if you don't pass I P P T, I think
อ่า ปิ้งปลาทูก่อน ปิ้งกับหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เร็วดี ไฟ ร้อยแปดสิบ เอาสิบห้านาทีก่อนเนาะ สิบห้านาที
Actually this one very long.
ปิ้งแล้วก็ทิ้งไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ปิ้งปลาทูแล้วเรามาปิ้งพริกกัน เสร็จแล้วปลาทู โอ๊ย จานอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวเอาพริกปิ้งต่อ เห็นไหม ไม่แห้งนะ ใสๆ แต่พอแล้วล่ะ ใส่พริกลงไปปิ้งย่างต่อ พริกเม็ดใหญ่ใหญ่ดูดิ สักห้านาที เทไปหมดเลย ใส่พริก พริกแดงลงไปด้วยก็ไม่เผ็ด เว้ย ใส่อะไรนี่สิคะนะ ร้อยแปดสิบ เดี๋ยวเราเจียวตรงซีกันนี่ให้จืด สิบนาที โอเค
Okay.
เสร็จแล้วพริกของเราอุ้ยกำลังดีเลยค่ะ สิบนาที ฮะ ตำน้ำพริกปลาทู <laughs> อุ้ยสวยมากดูดิ ปิ้งออกมาได้สวยมาก อุ้ยนี่เดี๋ยวนี่ นี่กระเทียม อืมพริกเป็นเม็ดๆนี่ก็ดีกำลังดีเลย ฮะ กำลังดีเลย อืม
马来西亚很多 COVID。
อืม
哇，你咪本哦，六十排，男仔啊，女男仔。
อืม
Mm.
กำลังดีค่ะ เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ นี่ผักที่เราจะกินกับน้ำพริกปลาทูกันค่ะ ว่ามีอะไรมั่ง เหลือจากวันนั้น โอ้มีลูกนี่ ลูกอะไรนะ เออมีมะเขือ มะเขือวันนี้จะเอา เดี๋ยววันนี้จะเอาใส่แกงเขียวหวาน ถุงมัน แล้วกินมะเขือพวง มะเขือพวงนี่ที่เก็บมาวันนั้นค่ะ แต่ที่ใหม่นี่ยังอยู่ที่เก็บมาใหม่ อันนี้เก็บมาใหม่ อันนี้ที่เราเก็บมาเช้านี้ค่ะ นี่ค่ะ เก็บไว้ เดี๋ยวจะเอา นี่จะเอาจะเอากินกับน้ำพริกปลาทู เดี๋ยวนี้จะเอาแบ่งนิดหน่อยใส่ อ่า แกงเขียวหวาน เดี๋ยววันนี้จะทำแกงเขียวหวานด้วยค่ะ นี่เราจะเอากินกับน้ำพริกปลาทูนี่มะเขือ มะเขือเราจะเอา เราจะ สอง สองลูกพอมั้ง แล้วนั่นจะเอาใส่น้ำ นี่จะเอาใส่อ่า นี่จะเอาใส่อ่าแกงเขียวหวานเนี่ยจะทำแกงเขียวหวานเย็นนี้ แล้วก็มีถั่วแปบของคนอินเดีย มีถั่ว แล้วก็มีอะไร ก็มีผักบัวผักอะไร ไปเร่งไปปุ้ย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  <laughs> มีราคาผักกินกับ นั่นซื้อมา โอ้นี่กินคนเดียวนะเนี่ย ล้างก่อนแล้วเดี๋ยวจะ ไปลวก แล้วก็มาทำน้ำพริกปลาทูกัน โอ้ยกินคนเดียวทำไมเยอะจัง นี่ค่ะสวยไหมนี่เก็บมาเมื่อวานค่ะ เอ๊ะนี่เก็บมาเมื่อ เมื่อสองวันก่อน ก็อยู่ได้อยู่ นี่เก็บมาเช้านั้นอยู่ตรงนั้น นี่อ่ะ มะละ มะละนี่ซื้อจากร้านอินเดีย ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยอร่อย นี่มะเขือ เขือใส่นี้ก็ได้ ก็ไม่ซื้อจากนี่ก็ซื้อมาจากร้านอินเดียเหมือนกันค่ะ เขือพวง ใครชอบกินมั่ง เม็ดอ่อนๆดูดิ เนี่ย นี่ถั่ว เดี๋ยวจะตัดเป็นอย่างนี้ กินกับน้ำพริกปลาทู อาหารสุขภาพ ชีวิตง่ายๆค่ะ กินอย่างนี้ก็อร่อยแล้ว เราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองได้กินอย่างนี้ก็ โอ้โห ถือว่าบุญโขเลยเนาะ อืม อร่อยด้วย ปลาทูก็ทำเอง เฮ้ย อันนี้ทำไมมันเล็กจัง ลวก ผัก โอ้ย เม็ดนี่เยอะไป ไม่เป็นไร มะเขือพวงเยอะไป ไม่เป็นไร เมื่อวานนี้เก็บต้นเดียวนะ ทำไปสองครั้งแล้ว ผักปวยเล้ง เอาลวกกินกับน้ำพริกอร่อย หวานหวาน อืม ไม่ดีเลย ซื้อมาตั้งแต่ก่อนตรุษจีนแล้วเนี่ย ตัดหัวมันออก ลวกก็มีนิดเดียวเอง เดี๋ยวล้างอีกที นี่ถั่วแปบ แบบนี้ไม่ดีแล้ว เหลือสี่ห้าผัก ลวกกิน ตัด เอานี่มันออกหน่อย โอ้ย มะเขือพวง วันนี้ไปเจอ ดีใจจะตาย โอ้ย ยังมีอีกเยอะแยะเลย เดี๋ยวมันจะเก็บมาให้ เก็บ เดี๋ยวจะไปเก็บมาอีก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลวก ลวกกันนะคะ ลวกผักกันค่ะ มาจ้า ตอนนี้เรามาตำน้ำพริกปลาทูกัน ตำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ จะเอาเกลือ ใส่ไปนิดนึง แล้วก็ หัวหอมค่ะ หัวหอมกระเทียมค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ แล้วก็พริก ที่เราจีไว้ พริกนะฮะ คิดว่าไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาออก ไม่ต้องออก นี่ตำไปก่อน แล้วก็พริกเม็ดใหญ่ นี่มัน นี่มัน ออกง่ายเนี่ย อืม นะ เดี๋ยวไปเอากรรไกรมาตัดก่อน ตัดให้มันเล็กนิดเดียว ให้มันสั้นหน่อย นี่ค่ะ น้ำพริกปลาทูแบบง่ายๆ กินกับผักลวก กินกับผักลวก เม็ดใหญ่มัน ลอกออกง่าย ตากผ้าไว้ใช้น่ะ น้ำยาซักผ้าน่ะหอมหอมนั่งตรงนี้หอมเลย แล้วเราจะใส่กะปิที่เราปิ้งนี่กะปินี่ปิ้งเก็บไว้แล้วนะคะ ทำครั้งเดียวไงก็เก็บไว้แต่เราไม่ใส่หมด ใส่นิดเดียวพออืม แล้วก็ปลาทูค่ะ ปลาทูที่เราปิ้งไว้ นี่ปลาทูนึ่งเอง นะ ก้างไม่มีหรอก ไม่จะทิ้ง เอง นี่ปลาทูนี่มีไข่ด้วยนะ ก้างมัน เนี่ย ไข่มัน <laughs> เสียดายใส่ไปเลยเนาะ ปลาทูสดๆเอามานึ่งเองค่ะ นึ่งแล้วก็ฟิตเก็บไว้ บางคนตำน้ำตำน้ำพริกปลาทู ใส่มะนาวไปด้วยนะ แต่เราไม่ใส่ไม่ชอบ ไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่แต่บางคนเขาก็ใส่ แต่ไม่รู้ใส่ทำไมเราก็ไม่รู้ มันไม่ใช่อะถ้าเราใส่ไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่น้ำพริกปลาทู ตำน้ำพริกปลาทู ชอบตำ ให้มันเป็นผงๆหน่อยให้มัน ไม่ไม่ไม่เติมน้ำอ่ะ เนี่ยจะชอบน้ำพริกปลาทูผงๆอย่างเงี้ย จะเป็นคนที่ทำอะไรไม่เติมเยอะนะคะ เพราะ อืม อืมมันก็จะเป็นอุ้ยก้างเยอะจังดูดิ เนี่ยคลุกข้าวกินนะอร่อย นะ ชิมก่อน อืมเผ็ดกำลังดีเลย บางคนก็ใส่ขิงไปด้วยนะ ใครจะใส่ผงชูรสก็ใส่ไปเลยนะแต่เราไม่ชอบ แต่เราไม่ใส่ค่ะไม่เพราะไม่กิน เนี่ย ง่ายๆไหมง่ายไปปะ ง่ายไปปะ เป็นผงอย่างนี้ เดี๋ยวจะบางทีอาจเดี๋ยวจะเติมน้ำอีกนิดนึง ให้มันเดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีลงไปด้วยอุ้ยก้างเยอะเลย เดี๋ยวจะปรุงตรงนี้เลยเดี๋ยวไปเอาต้นหอมผักชีมาก่อน ต้นหอมผักชี แล้วจะใส่ เดี๋ยวจะใส่ ใส่ไปเลยค่ะ ง่ายๆ ค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นมันผงก็ไปอ่ะโอเคพอแล้ว นิดเดียวเองค่ะ แล้วก็จะใส่ผงปรุงรส โลโซเดียมค่ะ ประมาณนี้นะคะเราไม่ใส่เราไม่ใส่ชูรสเราก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ สูตรใครสูตรมันเนาะ นี่จ้ะ ง่ายๆ อืม มันเป็นผงไปเราก็เติมน้ำนิดหนึ่งก็ได้ ทำให้มัน อืม ไม่ให้มัน เหนียวเกินไป อืม อืม อุ้ย พริกปลาทูของอีปีสกาเดอร์ ง่ายๆค่ะ อืมประมาณนี้ ชิมดูก่อน อืม อืม อร่อย เผ็ดกำลังดี อืม อืม น้ำพริกปลาทู ง่ายไปไหม นี่จ้ะ เดี๋ยวเรามาทานกันนะคะ นี่เรามาลวกผักกันค่ะ ลวกมะระก่อน ลวกเป็นลูกๆเลย เอาผักที่มันยากลวกก่อน ถั่วใส่ไปเลย เดี๋ยวถ้ามันสุกก่อนเราก็เอาออกมาก่อน มะเขือ ถั่วแปบใส่ไปเลย เดี๋ยวเราค่อยเอามาออกทีหลัง ใส่ไปเลย ผักตัวเล้งเดี๋ยวเราค่อยไป ค่อยลวกทีหลัง โอเค อุ้ย ถั่วได้แล้ว เอาถั่วขึ้นมาก่อน ถั่วแปบ อืม ถั่วแปบก็ได้แล้ว มะเขือกับ มะเขือพวงยัง โอเค นี่ยังไม่สุก ยังไม่เปื่อย ให้มันเปื่อย โอเค มะเขือพวง เดี๋ยวแป๊บ เสร็จแล้วค่ะ มะเขือพวง มะเขือ โอ้ยสุกแล้ว ที่ยัง โอ้ยสุกหมดแล้ว ปิดไฟแล้ว กินกับน้ำพริกปลาทู ชอบชอบกิน มะระ ถ้าซื้อ ที่ร้านอินเดียมันจะมีเนี่ยเป็นอย่างเนี้ยแต่ถ้ามีถ้าเป็นตลาดมันจะลูกใหญ่ๆ นี่ขมปีเลยอร่อยชอบกิน ข้าวยังไม่สุก เพราะว่ากินแล้วเป็นยานะ โอเคเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันเดี๋ยวรอข้าวสุกก่อน ปั๊บ จะลืมลวกผักแล้วเนี่ย เปิดใหม่น้ำเก่าไป ใส่ไปเลย แต่ผักวิเล้งนี่แป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว ลืมอ่ะหันไปเอ้ย ตาไหล แป๊บเดียวก็สุกแล้ว สุกแล้วเห็นไหม แป๊บเดียว พอแล้ว ผักไปเล้ง หยดน้ำแป๊บ นี่จ้ะ ผักกินกับอ่าน้ำพริกปลาทูของเรา ปลาทูน้ำพริกปลาทูอยู่ที่นี่ ผักอยู่ที่นี่ ข้าวก็สุกแล้วเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคะ มาจ้าทานข้าวกับน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูที่เราทำ มะเขือพวงที่เราไปเก็บมา มีถั่ว ผักที่เราลวกตะกี้ ผักข้าวทานกับข้าวกล้องค่ะ ร้อน มาจ้าเพื่อนๆมาทานข้าวกันค่ะ น้ำพริกปลาทู
And enabling safe travel.
ลูกก้างยังมีอยู่
Enabling digitalized systems and key factory rerouting and
อืม น้ำพริกเป็นพวงแม่
To secure our position as a key global
มาเด้อมาเด้อกินข้าวกันนะ คะ
Chinese position
อืม
as a safe, trusted, well-connected airport for travelers and employees alike, we will install Chinese connectivity
ถั่ว อืมอร่อย
and invest in on-arrival testing and biosafety systems. This includes the localized development of intangible assets and value creation.
มะเขือพวง กินกับข้าว กล้อง
Such intangible assets include the knowledge developments and data that businesses can use
มาละกินนก อืมเป็นลูกเลย
to create new technologies and innovations.
อร่อย
To remain competitive, businesses will be innovating and collaborating continuously.
อืม
To support our businesses, I will invest in three key platforms. The first platform is the Corporate Venture Launchpad, which will be piloted this year
เดี๋ยว ว่าง
to drive new innovative ventures.
จะไปเก็บอีกมะเขือพวง
This launchpad will provide
มันเยอะทนไม่ไหว
eco-friendly for corporates new ventures through pre-qualified ventures to use. This is especially useful for young businesses which want to leave their startup mindset within their organizations.
เอามาใส่ อะไรนะ อะไรนะแกงไตปลาอืม
One such venture
ไตปลาก็มีเลยทำ
invested recently is B C G Digital Ventures. We collaborated with Olam, the Singapore Food and Agricultural multinational,
มะเขือ อืม
to build G Hub, a farmer services platform. This platform will help farmers in developing countries to increase crop yield,
ถั่วแปบซื้อมาจากร้านอินเดีย
access credit, and develop new markets. This venture helps meet the rising global food demand
อืม คนอินเดียเอาไปผัดนะ
while uplifting the income of farmers. The second platform is the Open Innovation Platform, or O I P.
บ้านเราก็ผัด ผัดใส่หมู ผัดแบบเมืองเมืองอ่ะ
The O I P facilitates matching companies with companies to provide businesses
เหมือนบ้านบ้านอ่ะ เหมือนเรายำนี่แหละแต่ใส่หมูสับด้วย
with solution providers and co-funds prototyping and development.
ผักกระเล้ง
For example, in the platform, the Building and Construction Authority was matched with three solution providers, TraceSafe, TechLog
หวานหวาน อืม
and Novotech,
ข้าวตักจานหนึ่งจะไม่พอ
to build solutions for safe and promoted to on sites. The funds develop real-time systems that help construction site owners conduct contact tracing and health monitoring on progress. I will identify some more innovative ventures, such as the cloud-based digital cabbage for accelerated wheelchair tracking and testing.
กินกับน้ำพริกปลาทูอร่อยเลย
The third platform I would like to highlight is the Global Innovation Alliance, or G I A. The G I A serves to catalyze cross-border collaboration in Singapore innovation innovation hubs globally.
อืม อร่อย
Since its inception in twenty seventeen,
หิวด้วย
over six hundred fifty students and about seven hundred fifty Singapore businesses
อืม
have taken part in innovation launchpads overseas.
forty percent of based on thirty-seven social. Lastly, despite the pandemic, the world
อืมเสียดาย
partnered potential business matches between Indonesian and Singapore-based startups. Waste Home, a Singapore startup specializing in sensor technology, led by G I P and partnership with A L I Technologies, the company
คุณฟอยครับเพื่อนๆ ทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
specializing in targeting miniature aircrafts.
ย ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ
Wasteland Incorporated
บ๊ายบายค่ะ
G I P. สวัสดีค่ะ.